คลิปนี้นะครับก็มาดูภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวพี่ตี๋ก็จะ พยากรณ์ไปให้ครบ 12 ราศี นะครับ เป็นดวงประจำเดือนมิถุนายนเราก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูชาวลัคนาราศีเมษก่อนเลยในเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวใหญ่ย้ายครบแล้วนะทั้ง 3 ดวงนะครับ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ดาวราหูนะ เว้นแต่ดาวมฤตยูนะยังอยู่ในภพการเงินเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ชาวเมษนะครับ การเงินก็ยังคง ต้องเฝ้าจับตามองให้ดีนะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการหาเงิน เพิ่มช่องทางการหาเงินนะครับ เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยน เส้นทางของรายได้นะครับ อาจจะเอา เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำ นะครับ อาชีพใหม่ๆเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะมากมายนะชาวเมษก็อาจจะ ศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะเอามาพัฒนาเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับ แต่ด้วยความเป็นมฤตยูนะอย่างที่บอกนะก็คือโอกาสที่จะผันผวนมีอยู่สูง เพราะฉะนั้นจะศึกษาจะทำอะไรเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษก็ต้อง ศึกษาให้ถ่องแท้ให้ชัดเจนก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะครับ อย่าไปทำตามกระแส อย่าไปทำตามเขาว่าดีก็ทำตามอันนี้ไม่ได้นะ คือบางคนก็ไม่เหมือนกัน เราต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ ทีนี้มาดูดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนนะย้ายมาแล้วนะย้ายมาอยู่ที่เมถุน เป็นภพสหชะเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การเดินทางนะครับ ก็มีเกณฑ์การเดินทางการพบปะพูดคุยเจรจา ใน ที่ใหม่ๆนะครับ ลูกค้าใหม่ๆ บางคนก็อาจจะเดินทาง ไกลสุดก็ต่างจังหวัดไกลสุดก็ต่างประเทศ นะ มีเกณฑ์การเดินทางในช่วงที่ดาวอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ แต่อีกมุมหนึ่งของการเดินทางนะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขามาจากภพเรือนวินาศนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการขับขี่นะครับ การพูดการคุยกับผู้ใหญ่ นะ เพราะในช่วงนี้ดาวพุธมาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสหชาด้วย เวลาการพูดการจาจะออก มั่นใจนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นบางทีการมั่นใจของเราเนี่ยมันอาจจะ ทำให้ผู้ใหญ่ไม่ค่อยพอใจ เพราะฉะนั้น เวลาจะพูดอะไรไปเนี่ยในช่วงนี้ก็ต้องอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับคำพูดคำจา นะ อ่อนน้อมถ่อมตนไอ้นี้ น่าจะดีกับตัวเรามากกว่า นะครับ มาดูดาวเสาร์กันนะครับทุกคนดาวเสาร์นี่เขามาจากเรือนการงาน ในช่วงนี้ดาวเสาร์ย้าย นะเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ในภพเรือนวินาศ การงานของชาวเมษนะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะย้ายงานก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะ ผันตัวมาทำอะไรอยู่เบื้องหลังนะครับมีโปรเจกต์ลับๆมีอะไรใหม่ๆที่คิดจะทำอยู่ในช่วงนี้ที่ยังไม่อยากเปิดเผย เท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ ปกปิดไว้ก่อนเดี๋ยวรอเวลาพร้อมอะไรพร้อมก็ค่อยๆเปิดตัว นะ ทีนี้มาดูดาวราหูนะครับดาวราหูนี่เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะแล้วก็ ย้ายมาอยู่ที่ราศีกุมและตำแหน่งเกษตร นะครับลาภะของชาวเมษเป็นเกษตรนั่นหมายความว่า โอกาสและความสำเร็จในช่วงปีนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงนะ อะไรที่คิดจะทำก็ รีบลงมือศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ลงมือทำไปเลยนะครับโอกาสมีความสำเร็จเกิดขึ้นเนี่ยสูงมาก นะจะทำออนไลน์จะทำเกี่ยวกับเบื้องหลัง นะจะไปช่วยดันใครบางคนก็ทำเต็มที่เลยนะครับในช่วงนี้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีอยู่สูง นะ ทีนี้มาดู ดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคน ดาวประจำตัวของชาวเมษก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยอยู่ที่ราศีสิงห์นะเป็นภพเรือนปุตตะ นะครับก็เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารนั่นแหละหรือไม่ก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกอยากจะทำอะไรใหม่มีความคิดเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ นะครับก็ลองดูเลยนะเพราะว่า ดาวปุตตะดาวอาทิตย์เนี่ยก็อยู่ในเรือนการเงินด้วยแต่อย่างว่านะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ย ก็ต้อง รอบคอบ อาจจะบุตรบริวารหรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ยชักชวนให้เราทำอะไรบางอย่างซึ่งบางทีเราไม่คุ้นเคยนะชาวเมษก็ต้อง ศึกษาให้ดีๆนะครับ ทีนี้มาดูการเงินกันบ้างนะครับการเงินน่ะ ของชาวเมษก็คือดาวศุกร์นะแล้วก็ในช่วงมิถุนายนเนี่ยดาวศุกร์มาทับลัคนาก็คือเงิน คือช่วงนี้เงินค่อนข้างที่จะ โดดเด่นจากที่ผ่านมาดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุดอยู่ที่ราศีมีนเนาะ แล้วตอนนี้ดาวย้ายมาเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนนะครับ ก็ยังคงความเข้มแข็งอยู่แต่อาจจะอ่อนลงมานิดนึงแต่ว่าการเงินน่ะพี่ตี๋มองว่าก็ยังเข้มแข็งอยู่นะสำหรับ ชาวราศีเมษ แล้วก็ดาวศุกร์เขาก็มาจากปัตตนิด้วยอาจจะมีเกณฑ์การลงทุนนะครับ คู่ค้าคู่สัญญาในช่วงนี้การเงินเราอาจจะได้เงินจากคู่ค้าคู่สัญญา บ้างก็ได้นะในช่วงนี้นะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของการงานบ้าง การงานของชาวเมษอย่างที่บอกก็คือดาวเสาร์นะดาวเสาร์อยู่ภพเรือนวินาศ นะครับ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้นะในช่วงนี้หรือไม่ก็ คุย อาจจะปิดห้องคุย อาจจะมี โปรเจกต์ใหม่ๆนะ อยู่เบื้องหลังหรือไม่ก็ ซุ่มเงียบทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะทุกคน ดาวความรักของชาวเมษก็คือดาวศุกร์นะและในช่วงนี้ดาวศุกร์มาทับลัคนานั่นหมายความว่าคนรักคู่ครอง นะในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดูแลเราเป็นพิเศษนะแล้วก็ดาวศุกร์มาจากการเงินด้วย นะครับบางคนก็อาจจะได้การช่วยเหลือเรื่องของการเงินจากคู่ครองคนรักเหมือนกัน นะครับแต่ในช่วงนี้ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือนการเงินนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารต้องมาพึ่งพาอาศัยนะครับการเงินของเราเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนก็ต้อง อาจจะแบ่งสรรปันส่วนการเงินหน่อยนะเผื่อให้ ลูกหลานบริวารเอาไปใช้มั่งเผื่อเขาจะมีเรื่องเดือดร้อนเผื่อเขาจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆเราอาจจะ ให้เงินไปลงทุนสักก้อนหนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแล้วก็ ดาวเกตในภพเรือนพันธุเนี่ยเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินเกี่ยวกับครอบครัว ในเดือนมิถุนายนเนี่ยอาจจะดูวุ่นๆหน่อยนะ เพราะฉะนั้นชาวเมษก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับความวุ่นวายนิดนึงแต่ว่าเรื่องของการเงินพี่ตี๋มองว่ายังไหวอยู่ นะครับการงานอาจจะยุ่งนิดนึงอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ ยังสามารถที่จะประคับประคองไปได้แล้วก็ดาวย้ายเนี่ยพี่ตี๋ว่ามีผลกับทุกราศีเลย นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เห็นโอกาสดีๆนะคว้าแล้วก็รีบคว้านะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลที่ดีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิต จากหน้ามือเป็นหลังมือจากหลังมือเป็นหน้ามือเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับโอเคนะครับก็ ดูดวงให้สนุกแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกคน แล้วก็มีสติในทุกวันนะครับและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ